คลิปนี้เรามาดูการออกดอกของผักหวานป่านะครับ ผักหวานป่าจะออกดอก เมื่ออายุ สิบ ปีขึ้นไปนะครับ มีต้นสมบูรณ์นะครับ ก็จะออกดอกช่วงต้น กุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับ ก็ผล จะติดผลก็ช่วงประมาณช่วงเมษายนนะครับ ซึ่งการออกของผักหวานเนี่ยจะออกตามลำต้นนะครับ เป็นส่วนใหญ่ นะฮะ ส่วน กิ่งก็มีเช่นกัน ส่วนใหญ่จะเกิด ช่วงลำต้น ปลายกิ่งก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับ ผักหวานที่เห็นเนี่ยก็อายุประมาณ ยี่สิบ ปีครับ ออกดอก นะฮะออกดอกทุกปีแต่ผลติดไม่มาก สันนิษฐานว่า แมลงมาช่วยผสมเกสรคงไม่มี มาก เป็นพวกผึ้งอะไรต่างๆนะทำให้มันติดไม่มาก ซึ่งดอกของผักหวานจะเป็นดอกเป็นช่อนะครับ คล้ายๆช่อมะม่วงนะครับ แต่ เล็กกว่านะฮะ ซึ่ง ปีนี้ถือว่าออกดอกมากนะครับ ต้นนี้นะครับ ดอกนะครับ น่าจะแรงจัด นะฮะ ปีนี้จะทดลองให้ระบบน้ำดูนะครับ ผักหวานต้นนี้นะครับ ว่าจะมี ผลต่อการติดลูกไหม เพราะทุกปีเนี่ยจะเป็นปล่อยแบบธรรมชาติ นะฮะ ดอกผักหวานเนี่ยเราสามารถเอาไปแกงได้นะครับ อร่อยนะครับ นะฮะ แต่ส่วนใหญ่เราจะไม่ใช้วิธีงานเพราะเราจะเก็บไว้ ให้มันติดลูกนะครับ ช่อดอกจะมีมากมายครับช่อดอกผักหวานเนี่ย นะครับ ปีนี้ออกดอกมากนะครับ นี่ก็มาให้ดูนะครับว่าการออกดอกผักหวานเป็นอย่างไร นะครับ เมื่อต้นมันสมบูรณ์ จะออกดอก จบคลิป การออกดอกของผักหวานแค่นี้นะครับ เอามาให้ชมกันครับสำหรับคนที่ชอบ ปลูกผักหวาน